นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ฟังแล้วมีหนาว ฮาลันด์เผยสิ่งที่รอเติมเต็ม สร้างความโหดเพื่อถล่มประตู 10 นัด 14 ตุง ยังไม่พอ ดาวยิงแมนซิตี้เผยสิ่งที่อยากทำให้ได้เพื่อความโหดจากการจบสกอร์ ก่อนเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีก วันที่ 1 ตุลา 2565 เออร์ลิง ฮาลันด์ดาวยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์กับแกรี่ เนวิลอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นนักวิจารณ์ฟุตบอลให้กับ Sky Sport ก่อนเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะเปิดบ้านต้อนรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 ในวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคมนี้ โดยแข่งขันในเวลา 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย ศูนย์หน้าวัย 22 ปี ปรับตัวกับแมนซิตี้ได้อย่างรวดเร็ว แม้จะเพิ่งย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ซัดไปแล้วถึง 14 ประตูจาก 10 นัดรวมทุกรายการ แบ่งเป็น 11 ลูกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งเป็นการทำแฮตทริกได้ถึง 2 ครั้ง ในเกมเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซ4-2 ตามด้วยนัดต่อมา ซึ่งถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ถึง 6-0 เมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามฮาแลนด์เปิดเผยว่าเขายังสามารถทำผลงานได้ดียิ่งกว่านี้ พร้อมเผยสิ่งที่จะช่วยให้ประสิทธิภาพของการทำประตูของเขาสมบูรณ์แบบมากขึ้น ก่อนเกมปะทะแมนยูว่าผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก ทั้งหมดที่ผมต้องพูดคือผมพร้อมแล้ว สิ่งที่ผมกำลังคิดคือการเปิดบอลทุกครั้งของเควินเดอบรอยน์คุณรู้ไหมว่านี่คือสิ่งที่กองหน้าทุกคนใฝ่ฝัน เขารู้ว่าผมจะไปตรงไหน และผมรู้ว่าเขาเปิดบอลไปตรงนั้น ซึ่งเป็นพื้นที่ระหว่างด้านหน้าผู้รักษาประตู และด้านหลังของแนวรับ และผมคิดว่าถ้าผมกะจังหวะการวิ่งเข้าหาบอลที่เขาเปิดได้อย่างแม่นยำและสมบูรณ์แบบ ผมรู้ว่าจะไม่มีอะไรหยุดยั้งผมได้แน่นอน นี่ก็เป็นคำกล่าวของกองหน้าจอมถล่มประตูสำหรับเรือใบสีฟ้าที่ต้องการสร้างความโหดเพิ่มขึ้นให้กับเรือใบ แฟนๆ ก็คอยติดตามและเป็นกำลังใจให้กับกองหน้าของเราด้วยนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน